ทำไมต้องพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยติดเตียงทุก2ชั่วโมง วันนี้พี่น้องจะมาแบ่งปันวิธีการดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ปัญหาที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยติดเตียงนั่นก็คือการเกิดแผลกดทับนะคะ แผลกดทับมักจะเกิดในผู้ป่วยที่นอนติดเตียง เป็นระยะเวลาหนึ่งที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่สามารถพลิกตะแคงตัวเองได้ และประกอบกับบางครั้งญาติไม่มีเวลาที่จะดูแลผู้ป่วยนะคะ แผลกดทับถ้าในระยะเริ่มแรกมักจะเกิดเป็นแค่รอยถลอกแดงๆช้ำๆ ซึ่งในระยะนี้นะคะ ญาติจะต้องรีบพลิกตะแคงตัวให้ผู้ป่วยอย่างน้อยทุก2ชั่วโมงนะคะ แล้วก็รักษาความสะอาดดูแลเรื่องแผลค่ะ ถ้าญาติละเลยไม่ดูแลแล้ว สิ่งที่จะตามมาจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น อย่างเช่น แผลเล็กๆก็จะกลายเป็นแผลที่ถลอกใหญ่กว้างขึ้น บางครั้งจะส่งผลให้เนื้อเยื่อตาย แล้วก็เป็นแผลที่มีโพรงลึกขึ้นนะคะ เป็นเนื้อดำๆ เป็นเนื้อตาย ซึ่งจะต้องให้แพทย์ที่โรงพยาบาลเป็นผู้ที่เลาะแผลนั้นออกค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์เพื่อลดแรงเสริมแรงกดทับนะคะ ก็คืออย่างเช่นพวกฟองน้ำ พวกที่นอนลม หมอนผ้าห่มนุ่มๆนะคะ เพื่อที่จะรองตามปุ่มกระดูกต่างๆค่ะ ค่ะสำหรับปัจจัยที่ทำให้เกิดแผลกดทับได้นะคะ ก็คือผู้ป่วยที่นอนติดเตียงอยู่เป็นเวลานาน ผู้ป่วยที่ไม่มีการเคลื่อนไหวของร่างกายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือญาติไม่พลิกตะแคงตัวให้กับผู้ป่วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีป้องกันการเกิดแผลกดทับด้วยการพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยทุก2ชั่วโมงนะคะ ใช้เทคนิคยกจัดดึงดูนะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคของนายแพทย์มานัสโพธารมผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ เรามาดูเทคนิคง่ายๆกันเลยนะคะ ค่ะเทคนิคแรกก็คือเทคนิคการยกนะคะ ก็คือการพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยทุก2ชั่วโมง ยกตัวแทนการลากดึงนะคะ ตะแคงตัวให้เอียง 30 องศาค่ะ เทคนิคการจัดก็คือการใช้หมอนรองรับนะคะ ไขหัวเตียงไม่เกิน 30 องศา ยกเว้นเวลาป้อนอาหารนะคะ เราสามารถใช้หมอนรองรับบริเวณขาบริเวณด้านหลังของผู้ป่วยได้นะคะ เทคนิคการดึงนะคะ ก็ให้ดูความเรียบตึงโดยดึงผ้าปูที่นอนให้ เรียบตึงนะคะ หลีกเลี่ยงความยับย่นของเสื้อผ้าค่ะสำหรับเทคนิคต่อไปก็คือเทคนิคการดูนะคะ ดูก็คือการประเมินสภาพความอับชื้นความสะอาดของผู้ป่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าปูเตียงนะคะ ผ้า ต่างๆตามที่ บนเตียงของผู้ป่วยนะคะ ไม่ให้เปียกไม่ให้อับชื้น ป้องกันการ เป็นแผลถลอกและกดทับได้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้พามาเยี่ยมคุณลุงนะคะ ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงของเรา ซึ่งญาติได้ดูแลอย่างดีมากเลยค่ะ จะสอบถามญาตินิดนึงนะคะว่าดูแลยังไงไม่ให้ผู้ป่วยเป็นแผลกดทับอะคะ
อ๋อผมก็จะตะแคงตัวประมาณสัก2-3 ชั่วโมงแต่ตะแคงซ้ายทีขวาที แล้วก็จะให้แกนอนหงายเวลาทานข้าว
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็เวลารองหมอนนี่ผมก็จะเอาแบบหมอนนิ่มตัวเล็กๆจะมารองตรงหัวเข่าจะมีกระดูกตรงนี้มันจะ
ค่ะ
save เวลาเป็นแผลกดทับเวลากดนานๆเวลาตะแคงมาฝั่งนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นี่ผมจะเอารองไว้เพื่อจัดท่าให้แกแบบไม่ปวดเมื่อยเวลาแกแบบไม่ได้ขยับเขยื้อนตัว
ค่ะ
แค่นี้ก็ต้องวางแบบให้ถูกสักลักษณะ
ค่ะ
แกจะได้ไม่เมื่อย
นี่ก็คือเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ญาติสามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ป่วยและญาติอย่างเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้มาแบ่งปันความรู้ให้กับผู้ป่วยติดเตียงรายอื่นๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับคลิปให้ความรู้คลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงแล้วก็อยากจะขอกำลังใจจากทุกๆคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็แบ่งปันให้กับญาติผู้อื่นด้วยนะคะ พี่น้องก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ